จ๊ะโอ๋ตอบตรงๆเล่นของจริงหรือกระดาษคาถาคืออะไร สืบเนื่องจากประเด็นที่อีซ้อขยี้ข่าว อีซ้อได้เผยคลิปไม่ได้รวย ไม่ได้ด้วยเลขก็ต้องได้ด้วยมนต์รักกูหลงกูที่อดีตสามีของอินฟลูเอนเซอร์ดังแอบไปเจอในห้องพระ ล่าสุดจ๊ะโอ๋งามพลิ้งออกมาชี้แจงผ่านทางรายการโหนกระแสด้วยหนุ่มกรรชัยถามคุณไปทำของใส่เขา จริงปะจ๊ะโอ๋เผยว่าไม่ได้ทำค่ะ เป็นแค่รูปกระดาษ A4 ปกติวางไว้ในห้องพระปกติ อย่างที่เขาบอกอยู่กับโอตลอด อยู่ด้วยกันมาแล้วโอจะกล้าเอารูปผู้ชายไปไว้ในบ้านให้เขาเห็นหนูจะทำแบบนั้นทำไม ที่เห็นกันไม่ใช่หุ่น เป็นกรวยหมากพลู บ้านโอจะมีขัน5ขัน จะมีกรวยแบบนี้ มีพาน มียัน จริงๆไม่ใช่ยันคุณไสย เป็นเทียนต่ออายุ ต่อชะตา ต่อวาสนา ต่อคนข้างมู พี่หนุ่มรู้แต่ไม่ได้ไปทำด้วยกัน เขาพูดมาว่าเราทั้งคู่ โอประสบความสำเร็จ เขาก็ประสบความสำเร็จ ไม่อยากให้ใครเป็นช้างเท้าหลัง อยากให้เป็นช้างเท้าหน้ากันทั้งคู่ ไม่มีคาถาใบนั้นไม่ใช่ของโอ อันนี้ไม่ใช่ลายมือโอ คำว่าไอ้นบอาจจะเป็นชื่อของพี่เขา พี่เขาชื่อนพสิน อันนี้เดานะคะ ไม่ใช่ลายมือของโอ ถ้าเปรียบเทียบลายมือใต้รูปกับรูปลายมืออันนี้ คนละลายมือกัน อันนั้นไม่ใช่ลายมือของโอค่ะ ซึ่งตัวตั้มเอง เขาก็บอกว่าทำไมไม่ทำของใส่พี่มั่งอ่ะ ก็เลยบอกว่ามันไม่ใช่ของ ทำไมต้องทำใส่พี่ ทำไมทำล่ะ เขาบอกจะเอาไปเผา เอาไปลอยน้ำ ก็บอกว่าเอาไปเลย จะทำอะไรก็ทำค่ะ